จงล้อมรั้วครอบครัวด้วยความรัก ให้ประจักษ์พลังรักที่ยิ่งใหญ่ ใช้พระธรรมนำครอบครัวให้ก้าวไกล ค้ำชูใจทุกชีวิตมั่นคงเอ่ย
คริสตจักรใจสมานร่วมกับวิทยุชุมชน New Life Radio เสนอรายการพลังใจครอบครัว
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพค่ะดิฉันสาวลักษณ์อิทธิเวชนะคะ
สวัสดีครับผมบุญชาอิทธิเวชครับวันนี้รายการพลังใจครอบครัวนะครับณสถานีวิทยุชุมชนแห่งนี้ เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ ได้กลับมาพบกับท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ หวังว่าท่านผู้ฟังทุกท่านคงจะสบายดีนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องวิธีการเลี้ยงลูกให้มีความฉลาดทางอารมณ์หรือมี อี คิว ที่ดีนะครับ ก่อนที่เราจะคุยกันในเรื่องนี้นะครับขอเชิญผ่อนคลายด้วยการรับฟังเพลงสักครู่นะครับ
รู้หรือเปล่าว่าชีวิตของเธอมีค่า เธอมีความหมายกับฉัน ทุกวันที่ผ่านที่เรารู้จัก ฉันดีใจที่เราได้พบกัน แม้ใครๆอาจมองไม่เห็นความพิเศษ มันในใจฉันได้เห็น หัวใจของเธอ งดงามยิ่งใหญ่ ฉัน ได้เห็นคุณค่าในเธอ เพราะพระเจ้าสร้างเธอขึ้นมา ให้เธอเป็นพระพรกับฉัน ฉันเฝ้าขอบพระคุณพระองค์ทุกวัน ที่นำให้ฉันและเธอมาพบกัน ขอ อวยพรเพื่อคนที่แสนจะพิเศษที่มีความหมายกับฉัน ฉันทูลพระองค์ อ้อนวอนทุกวัน ขอพระเจ้าทรงคุ้มครองเธอ เพราะพระเจ้าสร้างเธอขึ้นมา ให้เธอเป็นพระพรกับฉัน ฉันเฝ้าขอบพระคุณพระองค์ทุกวัน ที่นำให้ฉันและเธอมาพบกัน ขอ อวยพรเพื่อคนที่แสนจะพิเศษที่มีความหมายกับฉัน ฉันทูลพระองค์อ้อนวอนทุกวัน ขอพระเจ้าทรงคุ้มครองเธอ ฉันทูลพระองค์อ้อนวอนทุกวัน ขอพระเจ้าทรงคุ้มครองเธอ
ท่านผู้ฟังคะ พ่อแม่ทุกคนก็รักลูกนะคะ และอยากจะเลี้ยงลูกให้มีความฉลาดนะคะ ทีนี้การเลี้ยงลูกให้มีความฉลาดทางอารมณ์ หรือมี อี คิว ที่ดีนะคะ ทำอย่างไรนะคะ เราก็จะมาพูดคุยกันในวันนี้นะคะ ถ้าท่านอยากจะเลี้ยงลูกให้มี อี คิว ที่ดีนะคะ ขอฟังตัวอย่างตรงนี้สักเรื่องหนึ่งก่อนนะคะ เป็นเรื่องของวัยรุ่นคนหนึ่งที่ชื่อว่าเอกค่ะ เอกอายุ สิบเจ็ด ปีนะคะเขาเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก เป็นวัยรุ่นที่ร่าเริงมีความมั่นใจในตนเอง ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เรียนเก่งมากนะคะ แต่เขาก็เป็นคนที่มีความรู้สึกที่ดีต่อตนเองและคนอื่น ไม่ค่อยมีปัญหากับความเครียด ไม่เคยแสดงพฤติกรรมที่ทำให้เกิดปัญหาความขัดแย้งกับเพื่อนฝูง แล้วก็ไม่เคยเกี่ยวข้องกับสารเสพติด เขาสามารถควบคุมอารมณ์โกรธได้ดี แล้วก็เป็นที่รักใคร่ในกลุ่มเพื่อนฝูงนะคะ เอกนี่ก็เป็นตัวอย่างของวัยรุ่นที่มีความฉลาดทางอารมณ์ค่ะ เขามีความรู้เท่าทันอารมณ์ของตนเองและสามารถควบคุมอารมณ์ได้ ตลอดจนเข้าใจอารมณ์ของคนอื่นด้วยนะคะ เอกจึงมีโอกาสที่จะเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพและประสบความสำเร็จในชีวิต เมื่อมองย้อนเข้าไปในวัยเด็กนะคะ ก็จะพบว่าเอกได้รับการเลี้ยงดูด้วยบรรยากาศที่เป็นประชาธิปไตย พ่อแม่ของเขายินดีที่จะรับฟังความคิดเห็นและความรู้สึกของลูกเสมอ เมื่อมีความขัดแย้งก็จะชี้แจงกันด้วยถ้อยคำที่ตรงไปตรงมา ไม่มีการค่อนแคะ กระทบกระเทียบเปรียบเปรย พ่อแม่ของเอกนะคะ เคยทะเลาะกันกี่ครั้งเอกก็ไม่รู้ รู้แต่ว่าเขาไม่เคยเห็นพ่อแม่ตะโกนใส่กัน หรือทุ่มเถียงทะเลาะกันอย่างแรง เอกเติบโตมาด้วยบรรยากาศที่อบอุ่น ทุกคนคุยกัน ฟังกัน และเข้าใจกันดีค่ะ ความฉลาดทางอารมณ์ของเอกนะคะ จึงไม่ใช่เป็นเรื่องบังเอิญที่เกิดขึ้นมาเอง เพราะหากปราศจากการอบรมเลี้ยงดูที่ดีจากพ่อแม่ เอกก็อาจจะไม่มีวันนี้ที่แตกต่างจากที่เป็นอยู่ก็ได้นะคะ มีการศึกษาวิจัยระยะยาวตั้งแต่เด็กถึงวัยผู้ใหญ่ ก็พบว่าเด็กที่เติบโตขึ้นเป็นคนที่ขาดความรู้สึกเห็นใจคนอื่น ล้วนมาจากการเลี้ยงดูที่เคยถูกทำร้ายทั้งทางอารมณ์และร่างกายจากพ่อแม่ ในขณะที่การศึกษาเด็กก่อนวัยเรียนสองกลุ่มนะคะ ที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมซึ่งยากจนเหมือนกัน แต่ได้รับการเลี้ยงดูที่ต่างกัน ก็พบว่าเด็กที่ได้รับการเลี้ยงดูมาอย่างอบอุ่น จะแสดงความเห็นใจเมื่อเห็นเด็กคนอื่นร้องไห้เสียใจ ในขณะที่เด็กซึ่งถูกทำร้ายทางจิตใจ เขาจะไม่แสดงความสนใจเหมือนเด็กกลุ่มแรก แต่อาจจะแสดงปฏิกิริยาต่อเด็กที่กำลังร้องไห้ ด้วยความกลัว โกรธ หรือแม้แต่เข้าไปทำร้ายร่างกาย อีกด้านหนึ่งนะคะ คำพูดและการกระทำของพ่อแม่ มีผลอย่างมากต่อการพัฒนาทางอารมณ์และบุคลิกภาพของเด็กด้วยนะคะ เพราะนับจากวัยทารกเป็นต้นมา เด็กจะรู้สึกผูกพันใกล้ชิดกับปฏิกิริยาโต้ตอบทางอารมณ์ของพ่อแม่ ท่าทีและสภาพแวดล้อมในการเลี้ยงดูเด็กตั้งแต่แรกเกิดจึงมีอิทธิพลอย่างมาก ต่อบุคลิกภาพและความฉลาดทางอารมณ์ของเด็กนะคะ ฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดนะคะ ที่พ่อแม่จะเลี้ยงดูลูกให้เติบโตเป็นคนที่มีความฉลาดทางอารมณ์ มีความมั่นคง เข้มแข็ง และรู้จักเห็นอกเห็นใจคนอื่น ก็คือการเป็นต้นแบบที่ดีนั่นเองค่ะ นอกจากการเป็นต้นแบบที่ดีให้ลูกแล้วนะคะ พ่อแม่สามารถส่งเสริมความฉลาดทางอารมณ์ของลูกได้ ก็โดยสอนให้เด็กรู้จักตนเองนะคะ ว่าเป็นใครมีความชอบความถนัดทางด้านอะไร ให้รู้จักตัวตนของเขานะคะ สอนเด็กให้รู้จักจัดการกับอารมณ์ตนเองได้ สอนให้เด็กรู้จักรอคอย ให้มีวินัย สอนให้เด็กรู้จักเข้าใจคนอื่น เห็นอกเห็นใจคนอื่นนะคะ นอกจากนี้นะคะ ควรสอนเด็กให้รู้จักการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี รู้จักที่จะผูกมิตรกับคนอื่นด้วยนะคะ ช่วงนี้พักสักครู่ก่อนนะคะ
ดุจดังดวงใจ ใสบริสุทธิ์ เด็กน้อยเขาคงรอคอยวันเติบโตเดินไป ไกลถึงวันหน้า มองหา สิ่งมาเติมดวงใจ ความงดงามที่ดี ดังสี เติมแต่งใจ เพียงทุกคนห่วงใย เด็ก จะอยู่ในทางดี เปรียบดังดวงดาววับวาวลอยลง เด็กน้อยเขาคงรอคอยวันจะส่องสกาวราวแสงดารา บนฟ้า เปล่งประกายเรื่องรอง ความงดงามที่ดี ดังแสงที่ส่องไป เพียงทุกคนห่วงใย เด็ก จะอยู่ในทางดี เราจึงคอยมอบรักและเฝ้าดู ให้เขานั้นได้รู้ ถึงรักพระเยซู เป็นทางเดียวที่มั่นคง เพื่อเขาจะไม่หลง ไม่พรากจากทางนั้น เปรียบดังดวงดาววับวาวลอยลง เด็กน้อยเขาคงรอคอยวันจะส่องสกาวราวแสงดารา บนฟ้า เปล่งประกายเรื่องรอง ความงดงามที่ดี ดังแสงที่ส่องไป เพียงทุกคนห่วงใย เด็ก จะอยู่ในทางดี เราจึงคอยมอบรักและเฝ้าดู ให้เขานั้นได้รู้ ถึงรักพระเยซู เป็นทางเดียวที่มั่นคง เพื่อเขาจะไม่หลง ไม่พรากจากทางนั้น
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ วิธีเลี้ยงลูกให้มีความฉลาดทางอารมณ์นั้น ก็เป็นเรื่องที่มีผลต่อชีวิตของลูกเป็นอย่างมากนะครับ ทั้งในปัจจุบันและอนาคต เรามาคุยกันนะครับว่ามีเทคนิคอะไรบ้างที่จะสามารถช่วยให้ลูกนั้นเกิดความฉลาดทางอารมณ์ มีผู้แนะนำว่ามีเทคนิคอยู่ห้าประการนะครับ เพื่อช่วยสร้างให้เด็กเกิดความฉลาดทางอารมณ์ ประการแรกก็คือ พ่อแม่ต้องรักและเข้าใจ พ่อแม่นะครับควรจะแสดงความรักการยอมรับและความเข้าใจ มีความเห็นอกเห็นใจแก่ลูก ให้ความสำคัญกับสิ่งที่ลูกสนใจ แทนที่จะตำหนิลูก หรือบังคับหรือวิจารณ์ลงโทษลูกนะครับ ขณะเดียวกัน พ่อแม่ก็จะต้องระมัดระวังเรื่องการแสดงอารมณ์ ความรู้สึกที่อาจจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีสำหรับลูกนะครับ เทคนิคประการที่สองเพื่อสร้างความฉลาดทางอารมณ์ให้แก่เด็กก็คือ พ่อแม่ต้องพยายามใช้โอกาสให้เกิดประโยชน์นะครับ นั่นหมายความว่าใช้โอกาสหรือสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เพื่อสร้างความสนิทสนม และสอนให้เด็กเรียนรู้เรื่องอารมณ์ เช่นเวลาเด็กเกิดความกลัว ขณะดูรายการโทรทัศน์ที่เป็นเรื่องตื่นเต้นอันตราย พ่อแม่อาจใช้โอกาสนี้นะครับ โดยการเข้าไปนั่งใกล้ๆ และปลอบใจ และสอนให้ลูกเข้าใจอารมณ์ที่เกิดขึ้น พร้อมทั้งมีการอธิบายด้วยเหตุผล เพื่อเด็กจะได้กล้าเผชิญกับสถานการณ์ที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันนะครับ เทคนิคประการที่สามเพื่อสร้างความฉลาดทางอารมณ์ให้แก่เด็กก็คือ พ่อแม่ต้องพยายามเรียนรู้ร่วมกันกับเด็กนะครับ นั่นหมายความว่าพ่อแม่จะต้องรับฟังความรู้สึกและอารมณ์ของเด็กด้วยความตั้งใจ มีความเอื้ออาทร และพยายามตรวจสอบความรู้สึกของเด็ก โดยการพิจารณาจากสถานการณ์ พิจารณาจากพฤติกรรม ท่าทาง และกริยาที่เด็กแสดงออก ในขณะที่รับฟังนะครับ พ่อแม่อาจจะต้องช่วยสะท้อนหรือว่าสรุปประเด็นบางอย่าง และพร้อมที่จะหาเหตุผลมาอธิบายให้เด็กเกิดความเข้าใจในแง่มุมอื่นๆ หรือแง่มุมต่างๆนะครับ แต่ไม่ควรสรุปเรื่องต่างๆ ในลักษณะที่ชี้นำนะครับ ประการที่สี่นะครับ เกี่ยวกับเทคนิคการสร้างความฉลาดทางอารมณ์ให้แก่เด็กก็คือ พ่อแม่ต้องไม่ปิดกั้นความรู้สึกของเด็ก ในที่นี้หมายความว่าพ่อแม่ต้องฝึกให้เด็กบอกอารมณ์ความรู้สึกของตนได้อย่างถูกต้อง เพื่อป้องกันการเก็บกดปัญหา แล้วมาระบายออกโดยขาดความควบคุม การแสดงอารมณ์ที่เปิดเผยอย่างตรงไปตรงมา คือพื้นฐานที่ดีนะครับ ของผู้ที่มีความฉลาดทางอารมณ์ เช่น รู้ตัวว่ากำลังโกรธ รู้ตัวว่ากำลังเสียใจ หรือน้อยใจ หรืออิจฉา เพื่อนำไปสู่การจัดการที่ถูกต้องเหมาะสมนั่นเอง ประการสุดท้ายคือประการที่ห้านะครับ การที่เราจะฝึกให้เด็กเกิดความฉลาดทางอารมณ์ ก็คือ พ่อแม่ต้องให้เด็กเข้าใจว่าการแสดงออกทางอารมณ์นั้นเป็นเรื่องปกติ แต่ควรมีการควบคุมนะครับ คือเมื่อพ่อแม่เห็นว่าเด็กเข้าใจอารมณ์ที่เกิดขึ้น พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของตนเองเป็นอย่างไร และเล็งเห็นถึงพฤติกรรมที่ควรทำแล้ว พ่อแม่ควรจะบอกให้เด็กทราบว่าการมีอารมณ์ต่างๆนั้นเป็นเรื่องปกติธรรมดา แต่ควรระมัดระวังในการแสดงออกให้เหมาะสม ถูกต้อง เหมาะกับบุคคล เหมาะกับเวลาและสถานที่ด้วยนะครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ความฉลาดทางอารมณ์ ถ้าจะสรุปให้เข้าใจง่ายๆก็คือ การเข้าใจตนเอง การเข้าใจผู้อื่น และการแก้ไขข้อขัดแย้งได้ การเข้าใจตนเองนั้นก็หมายความว่า เราเข้าใจอารมณ์ เข้าใจความรู้สึกและความต้องการในชีวิตของเราเอง ส่วนการเข้าใจผู้อื่น นั้นก็หมายความว่า เข้าใจอารมณ์ความรู้สึกของผู้อื่นว่าเป็นอย่างไร และสามารถแสดงออกมาได้อย่างเหมาะสม การแก้ไขความขัดแย้งได้ ก็หมายความว่า เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นก็สามารถแก้ไขจัดการให้ผ่านพ้นไปด้วยดี เหมาะสม และทั้งมีการขจัดปัญหาความเครียดออกจากจิตใจ และปัญหาที่เกิดความขัดแย้งที่มีกับผู้อื่นนั้นออกไปจากชีวิตนั่นเองนะครับ ขอเชิญฟังเพลงสักครู่เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อนะครับ
อยากบอกให้เธอได้เข้าใจแม้เราจะดูต่าง กัน อาจต่างกันเพียงแต่ร่างกายหัวใจเราเป็นเหมือนกัน อยากให้รู้ว่าเราห่วงใย และหวังเพียงให้เธอ ให้เธอได้พบสิ่งที่ดีเหมือนเรา พระเยซูเป็นที่พึ่งพาให้เธอมีความสุขใจ ไม่มีอะไรที่สำคัญ พระองค์มองดูที่ใจ อยากให้รู้พระองค์ห่วงใย และเข้าใจทุกอย่าง ไม่อยู่ลำพังพระองค์จะอยู่ข้างเธอ พระเยซูเป็นสายใยให้เรามีความผูกพัน ให้รักและความเข้าใจกันและกัน พระเยซูเป็นสายใย ให้เรามาเป็นพี่น้องกัน ทั้งเธอและฉันจะเป็นหนึ่งเดียว พระเยซูเป็นที่พึ่งพาให้เธอมีความสุขใจ ไม่มีอะไรที่สำคัญ พระองค์มองดูที่ใจ อยากให้รู้พระองค์ห่วงใย และเข้าใจทุกอย่าง ไม่อยู่ลำพังพระองค์จะอยู่ข้างเธอ พระเยซูเป็นสายใย ให้เรามีความผูกพัน ให้รักและความเข้าใจกันและกัน พระเยซูเป็นสายใยให้เรามาเป็นพี่น้องกัน ทั้งเธอและฉันจะเป็นหนึ่งเดียว พระเยซูเป็นที่พึ่งพา ให้เธอมีความสุขใจ ไม่มีอะไรที่สำคัญ พระองค์มองดูที่ใจ อยากให้รู้พระองค์ห่วงใย และเข้าใจทุกอย่าง ไม่อยู่ลำพังพระองค์จะอยู่ข้างเธอ ไม่อยู่ลำพังพระองค์จะอยู่ข้างเธ
ท่านผู้ฟังคะ อยากจะนำข้อเสนอของ คุณโดโรธีนอเต้นะคะ ที่เขาได้ให้ข้อคิดไว้อย่างน่าสนใจมากนะคะว่าเด็กเรียนรู้จากชีวิตและสภาพแวดล้อมภายในบ้านได้อย่างไร นั่นก็คือ ถ้าเด็กอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีแต่การตำหนิติเตียนนะคะ พวกเขาก็จะเรียนรู้ที่จะกล่าวโทษคนอื่นนะคะ ถ้าเด็กอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่เป็นมิตร พวกเขาก็จะเรียนรู้ที่จะต่อสู้ ถ้าเด็กอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว พวกเขาจะกลายเป็นคนที่หวาดระแวง ถ้าเด็กอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีแต่การสมเพชเวทนา พวกเขาจะกลายเป็นคนที่สงสารตนเอง ถ้าเด็กอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีแต่การเยาะเย้ย พวกเขาก็จะกลายเป็นคนที่ขี้อาย ถ้าเด็กอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยความริษยา พวกเขาก็จะเรียนรู้ที่จะอิจฉาคนอื่น ถ้าเด็กอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีความละอายต่อการกระทำผิด พวกเขาก็จะเรียนรู้ที่จะสำนึกผิดด้วย ถ้าเด็กอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยความอดกลั้น พวกเขาจะกลายเป็นคนที่อดทน ถ้าเด็กอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยกำลังใจ พวกเขาจะกลายเป็นคนที่เชื่อมั่นในตนเองได้ ถ้าเด็กอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีการยกย่องชื่นชม พวกเขาจะเรียนรู้จากการขอบคุณ ถ้าเด็กอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีการยอมรับ พวกเขาจะเรียนรู้ที่จะชอบตัวเอง ถ้าเด็กอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีการให้ด้วยความยินดี พวกเขาจะเรียนรู้จักการค้นหาความรักในโลก ถ้าเด็กอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีการตระหนักรู้ พวกเขาจะมีเป้าหมายของตนเองด้วย ถ้าเด็กอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีการแบ่งปัน พวกเขาจะเป็นคนมีความเมตตา ถ้าเด็กอยู่ในสภาพแวดล้อมที่สัตย์ซื่อและเป็นธรรม พวกเขาจะรู้จักความจริงแท้และความยุติธรรมค่ะ ถ้าเด็กอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย พวกเขาจะมีความศรัทธาในตนเองและคนรอบข้าง ถ้าเด็กอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เป็นมิตร พวกเขาจะรู้ว่าโลกเป็นที่น่าอยู่ และสุดท้ายนะคะ ถ้าเด็กอยู่ในสภาพแวดล้อมที่สงบสุข พวกเขาจะมีสันติภาพในจิตใจ ท่านผู้ฟังคะ จากข้อคิดที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะ ท่านลองพิจารณาดูนะคะว่าเด็กๆหรือลูกของท่านนะคะ อยู่ในสภาพแวดล้อมอย่างไรบ้าง
ก่อนจากกันในวันนี้นะครับ ขอแจ้งให้ท่านผู้ฟังทราบว่ารายการพลังใจครอบครัวจะกลับมาพบกับท่านอีกในครั้งต่อไปนะครับ ทางสถานีวิทยุชุมชนแห่งนี้ หากท่านผู้ฟังมีข้อคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะใดๆเกี่ยวกับรายการนี้ หรือปรารถนารับคำปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาเรื่องครอบครัวนะครับ ท่านสามารถทำได้โดยการเขียนจดหมายจากหน้าซองถึงรายการพลังใจครอบครัว เลขที่ สามศูนย์เจ็ด รามคำแหงซอย หกสิบแปด แขวงหัวหมาก เขตบางกะปิ กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสี่ศูนย์ วันนี้ขอพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับท่านผู้ฟังและอำนวยพระพรแก่ท่านผู้ฟัง ให้มีครอบครัวที่มีความสุขและมั่นคงนะครับ เราทั้งสองต้องขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ